สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน วันนี้ลมแรง อากาศก็เย็นสบาย เข้าฤดูหนอน ฤดูหนาว บรรยากาศแบบนี้ชอบมาก วันนี้ก็ออกเหมือนเดิม ออกมาเดิน ตรงคลอง เก็บเกี่ยวบรรยากาศ ช่วงอากาศเย็นๆแบบนี้ตอนเช้าๆประมาณ กี่โมง ว้ายเกือบ8 โมงเหลืออีก15 นาที <laughs> แต่อากาศยังเย็น ชอบมากเลยบรรยากาศแบบนี้ชอบจริงๆ สวัสดีครับทุกคน อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ วันนี้ช่วงเช้านี้ก็พาเพื่อนมาดู ผัก สวนครัว ที่เราปลูกไว้นะครับ ก็มีผักชีลาว นะ ขึ้นช่าย นี่นะครับ ปลูกในกระถาง ปลูกไว้กินนะครับเพื่อน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น มะเขือเทศ นะ ก็เป็นพืชผักสวนครัวที่เราต้องใช้ในครัวเนาะ เราก็มาปลูกเพาะ ไว้ กิน ไว้ทำกับข้าว ส่วนด้านนี้นั้นก็เช่นกันนะครับ นี่ฮะ หลายกระถางอยู่ อันนี้ก็ส้มจี๊ด ช่วงนี้ต้องปลูกในกระถางนะครับ ลงดินไม่ได้ นะ นี่ก็เป็นโหระพา โหระพานะครับ เอามาเพาะชำ ก็ซื้อจากตลาดนะ แล้วก็เห็นต้นมัน สวยดี ก็มาเพาะในกระถางเอาไว้นะครับ เดี๋ยวรอดูวันโต ช่วงนี้มีแต่อยู่ในกระถางกันทั้งนั้น นะครับ เราไว้ในกระถาง อันนี้ก็กระเพรา เนี่ย กระเพรา ใส่ต้มไปผัด เผ็ดผัด อร่อย ต้มก็ใส่ต้มก็อร่อยผัดก็อร่อย อันนี้ก็มะเขือ มะเขือ ดูลูกเขา ออกแล้วลูกหนึ่ง นี่ แล้วก็มาดู อันนี้ เห็นไหมฮะ ต้น พริกไทย นี่เด้พริกไทยเขาออกแล้วเด้ นี่นะฮะมันเลื้อยอยู่บนต้นมะพร้าวเอ้ยต้นมะม่วง นี่ บนต้นมะม่วง เจ้าพริกไทยอันนี้ปลูกใหม่ฮะใบประมาณ ปีละ นี่ เขาก็ออกผลให้เราละ นี่ไง ใกล้แล้ว ส่วนต่อ มาก็เป็น มะนาว นี่ฮะ มะนาวลูกใหญ่ นี่ดูลูกเขาสองลูกนี้ <laughs> เฮ้ โอ้โหจาก มันวายเข้าไปตั้งหลายวันไม่ใช่หลายวันลานานมาก มันวายแล้วกว่าจะเขาจะ แตก ดอกแตกผลเข้ามาเนี่ยโอ้ยต้องไปซื้อเขากิน ตอนนี้ก็ เขาเริ่ม จะให้ผลผลิต เริ่มจะได้กินแล้วเพราะลูกเขาใหญ่แล้ว เนี่ย ดูนะครับเพื่อน ต้นนี้โอเคเลย ก็ยังมีอีก2ต้น3ต้นนะ พริก เหลืองแล้วฮะใบเขา ใบเริ่มเหลืองแต่ก็ได้ผลผลิตดีนะครับต้นพริกที่ปลูก นะ มะนาวเริ่มจะผลิใบแล้วฮะ ใบเริ่มจะร่วงแล้วเพราะว่ามันเหลืองแล้ว เนี่ยลูกกระจี๊ดเดียว <laughs> ลูกไม่โตต้นนี้ เนี่ย ก็ยังมีดอกนะเนี่ย มีดอกมีดอก กระเพราอีกแล้ว นี่ก็ต้นที่สามมะนาว ลูกนี่ นี่คือลูกเขา ก็มีดอกด้วย ให้ดูดอกให้ดูดอก นี่ ออกแค่นี้ดอกมันไม่เยอะ ผลมันก็ นิดๆหน่อยๆช่วงนี้ ดูฮะ มดแดงโอ้ยเจ้ามดเอ้ยมดแดง ก็เป็น มะม่วง มะม่วงเบา มะม่วงเบานะครับ ที่ปลูกปีที่แล้ว ครบปีอะ นี่ต้นเขาก็โอเค นี่มาดูนี่มาดูนี่ นี่นะครับ นี่ก็ปลูกกัน มะระ นะต้นมะระ ปลูกให้เขาเลื้อย ทำ อะไรทำร้าน ให้เขาขึ้น ใช้เชือกนะ ซื้อจากตลาด มามะระขี้นก นี่ มะระขี้นก ตัวนี้เริ่มสมบูรณ์แล้ว ตัวนี้ก็โอเคแล้วครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็ แจ่มเลย เลื้อยขึ้นแล้ว นี่ แล้วโรยด้วยผักชีนะผักชีลาว <laughs> ผักชีลาวอันนี้ก็มะระขี้นก นี่ 1 2 3 4 5 6หลุม ก็ได้มาประมาณนี้ นี่ ต่อมาก็มาดู กล้วยน้ำว้า นี่นะฮะ ลูกไม่ค่อยใหญ่ แต่ก็ให้ผลผลิตตลอดนะ ดูต้นใหญ่ นี่มาดูต้นนี้ นี่ นะฮะ นี่นะครับ ลูกยังเล็กลูกมันเล็กอยู่ ลูกไม่ค่อยใหญ่ กล้วยน้ำว้านี่ออกตลอดเลย ให้ผลผลิตตลอดออกตลอด นี่ฮะดูลำต้นเพราะว่า ใช้วิธีโดยการ ผมจะขุดเป็นสระเล็กๆก่อนเป็นสระเล็กๆนะ เพื่อตัวเนี้ยที่ผมขุดเพราะว่าผมต้องการระบายน้ำจากห้องน้ำมาให้มาลงมาอยู่ตรงนี้ ในพื้นที่ตรงนี้มันมีน้ำที่จากห้องน้ำมาที่เราอาบนะ ให้มัน มีที่เก็บกักน้ำไว้ แล้วก็ให้มันชุ่มชื้นตรงแถวนี้ก็เมื่อก่อนเขาก็มีปลูกมะพร้าวน้ำหอม เพื่อจะมาให้ต้นมะพร้าวน้ำหอมเขามีน้ำ นะ ผมก็เลยเอาต้นกล้วย มาปลูก กล้วยน้ำว้ามาปลูก แล้วก็ลงใบเตย ด้วยนะครับก็ ผลเข้ามาเขาก็ขยาย เรื่อยๆมานะฮะต้นกล้วย3ต้นนี้ก็1เครือ2เครือแล้วเนาะนี่เครือที่3เครือที่3ลูกมันไม่ใหญ่นะ แต่ก็โอเค ขอให้ได้ผลผลิตก็โอเคละ นี่ฮะ เห็นไหม เขาก็แตกหน่อมาเรื่อยๆแหละต้นกล้วยเมื่อก่อนปลูกอยู่นู่นตรงริมรั้ว ส่วนข้างบนนั้นมะพร้าวน้ำหอม สูงมากแล้วครับ ประมาณต้น 6-7 เมตรแล้ว <laughs> เมื่อก่อนต้นเตี้ยเดี๋ยวนี้เก็บลำบาก และลูกเขาก็ไม่ค่อยใหญ่ มะพร้าวน้ำหอม อร่อยมากตัวนี้ หอมมากด้วย ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็เป็นสวนหลังบ้านที่ปลูกเล็กๆน้อยๆเอาไว้เป็น ของจำเป็นในครัวเรือนนะ ก็ปลูก ก็ยังมีพวกตะไคร้อะไรก็มีนั่นแหละ นะตะไคร้ก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะ ก็ปลูกเอาไว้ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องซื้อเขามาก มีตะไคร้ <laughs> ก็เริ่มอย่างนี้แล้วเดี๋ยวต้องปลูกใหม่อีก อันนี้ก็เป็น กล้วย สวนกล้วย เนี่ย กล้วยหอมทอง นะ แล้วก็กล้วยไข่คือคละกันอยู่ ตรงนี้ นี่ฮะที่ท่านเคยชมคลิปก่อนก็จะได้เห็นนะ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปชมสวน เล็กๆน้อยหลังบ้านก็ ประมาณนี้นะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ